สวัสดีเพื่อนๆ พบกับผมพีเดี๋ยวรู้เลยนะครับ วันนี้มาพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับไวรัสซอมบี้กันเนาะ หรือไวรัสที่มันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากถูกแช่แข็งมานานนับหมื่นปี เพื่อนๆก็คงทราบกันดีเนาะว่าบ้านเราเนี่ยมันช่างร้อนซะเหลือเกิน และปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันก็มีมานานแล้วด้วย มันก็เลยทำให้เกิดการละลายของชั้นดินเยือกแข็งด้วยนั่นเอง และชั้นดินเยือกแข็งคืออะไรกันล่ะ เพอร์มาฟรอสต์หรือชั้นดินเยือกแข็ง หมายถึงพื้นดินที่อยู่ใต้พื้นที่หนาวเย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็ง ที่กำลังละลายอยู่ในซีกโลกเหนือ และมันได้ปลดปล่อยเชื้อโรคและแก๊สที่ถูกแช่แข็งไว้ภายในออกมา และการที่เพอร์มาฟรอสต์นั้นเริ่มละลายก็เป็นปัญหาร้ายแรงที่หลายประเทศกำลังจับตามอง เพราะกระบวนการละลายของน้ำแข็งนี้ นักวิจัยได้พยายามศึกษากันตั้งแต่ปี 2012 แล้ว ซึ่งเขาก็ได้บอกเอาไว้ว่าสารอินทรีย์ทั้งหมดที่สะสมอยู่ในชั้นดินเพอร์มาฟรอสต์นั้น ส่วนใหญ่จะออกมาเป็นแก๊สมีเทนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศของโลก ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกอีกด้วย แต่นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย กลับเล็งเห็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในน้ำแข็งที่ละลายลงไปในน้ำนะสิ และข่าวที่ผ่านหูผ่านตาเพื่อนๆมาบ้างแล้วก็คงจะเกี่ยวกับการค้นพบซากเครื่องบินรบ วัตถุโบราณต่างๆ รวมถึงซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างเจ้าพิกเคิลแล้วก็เมกะตอน ไม่ใช่และ พวกเขาได้พบกับเชื้อไวรัสถึง 33 ชนิด จากการเก็บตัวอย่างน้ำแข็งที่มีอายุอย่างน้อย 14,400 ปี และเชื้อไวรัสทั้ง 33 ตัวนี้ที่พบมีมากถึง 28 ตัวที่ไม่มีใครเคยรู้จักมาก่อน แถมเชื้อไวรัสพวกนี้ยังสามารถมีชีวิตรอดเพราะถูกแช่แข็งเอาไว้นั่นเอง และหากเชื้อไวรัสพวกนี้แพร่กระจายไปแล้วก็คงเป็นเรื่องวุ่นวายแน่ๆ ตัวอย่างเชื้อไวรัสโบราณที่เก็บมาจากเพอร์มาฟรอสต์ทั่วเขตไซบีเรีย มีสายพันธุ์เก่าแก่ที่สุด อายุราวๆ 48,500 ปีเลยทีเดียว ถ้ามองกันเล่นๆ ฟังเหมือนนิยายหรือซีรีส์ไซไฟเลยเนาะที่ไวรัสจากอดีตจะมาระบาดในปัจจุบัน เอาจริงๆก็มีนักวิทยาศาสตร์เตือนนะครับ แม้ว่าความเสี่ยงที่จะระบาดเนี่ยมีน้อยก็จริง แต่ถ้าให้พูดถึงอันตรายของมัน อันนี้น่ะยังประเมินไม่ได้เลยนะนั่น เพราะอาจจะทำให้โลกของเรานะครับต้องเผชิญกับโรคระบาดชนิดใหม่ จากไวรัสโบราณซอมบี้เหล่านี้ที่ถูกแช่แข็งมานับหมื่นปี และเหล่านักวิทยาศาสตร์คาดการณ์กันว่า ไวรัสพวกนี้ยังมีความสามารถในการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ได้ หากปัญหาโลกร้อนยังทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และก็มีกลุ่มนักวิจัยได้ตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับไวรัสและจุลชีพพวกนี้ ที่มันยังสามารถมีชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สุดโหดอย่างนี้ได้ และพวกเขาก็อยากรู้มากว่า ขนาดอุณหภูมิเยือกแข็งแบบนี้มันยังอยู่รอดได้แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น หากมันมาอยู่ในยุคที่อากาศอบอุ่นขึ้นเช่นตอนนี้ล่ะ ดังนั้นพวกนักวิทยาศาสตร์นะครับก็ต้องศึกษาไวรัสพวกนี้อย่างระมัดระวังเนาะ แล้วก็พบว่าไวรัสพวกนี้นะครับเกิดจากดินหรือพืชซะส่วนใหญ่ และมันก็ได้ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่รุนแรงจนมีชีวิตอยู่ได้นาน ในดินแดนอันหนาวเหน็บเช่นนี้ แถมข้อมูลศึกษาเบื้องต้นยังยืนยันแล้วว่าไวรัสพวกนี้นะครับอาจจะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อีกด้วย อันนี้ค่อยโล่งใจหน่อยเนาะ แต่เพราะในปี 2014 นะครับ ชองมิเชล คาเวลีศาสตราจารย์ด้านการแพทย์และพันธุศาสตร์ที่วิทยาลัยการแพทย์ของมหาลัย X มาร์เซยของฝรั่งเศส ได้ทำการวิจัยแยกไวรัสโบราณหลายสายพันธุ์จากตัวอย่างเพอร์มาฟรอสต์ 7 แห่งทั่วไซบีเรีย เพราะเขาอยากรู้ว่าเมื่อปลุกพวกมันขึ้นมาจากการหลับไหลแล้ว มันยังสามารถแพร่เชื้อโรคได้อยู่หรือเปล่า ทีมวิจัยของศาสตราจารย์นะครับก็ได้ใส่ไวรัสเข้าไปในเซลล์ของอะมีบาที่เพาะเลี้ยงไว้ในห้องทดลอง และเขาก็เลี่ยงที่จะใช้สัตว์ทดลองนะครับในการทำวิจัย เพราะมันเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์แล้วก็การแพร่พันธุ์จนในที่สุดนะครับก็ได้ผลสรุปออกมาว่า พวกมันยังสามารถแพร่เชื้อในเซลล์ของอะมีบาได้ ถ้าไวรัสโบราณพวกนี้นะครับยังสามารถใช้ชีวิตอยู่บนอุณหภูมิปกติของผิวโลกได้ ก็ไม่มีเหตุผลใดที่ไวรัสชนิดอื่นจะไม่มีชีวิตอยู่ และสามารถทำให้ host ของพวกมันติดเชื้อได้นั่นเอง พวกเขามองว่าการศึกษาไวรัสโบราณเนี่ยเพียงเพื่อรู้เท่าทันพวกมันก่อน จึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับเพอร์มาฟรอสต์ที่มีไวรัสโบราณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ที่เขตไซบีเรีย ซึ่งเป็นแหล่งที่พวกเขาศึกษากันเท่านั้นนะ แต่คิดว่าหลายพื้นที่ในซีกโลกเหนือก็เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงเช่นกัน โดยเฉพาะภูมิภาคอาร์กติกหรือขั้วโลกเหนือเนี่ยก็กำลังเผชิญกับอัตราการละลายของน้ำแข็งที่สูงเป็นประวัติการณ์ด้วย มันเลยทวีคูณความน่ากลัวขึ้นไปอีก จนมีนักวิทยาศาสตร์จากนาซานะครับนามว่าคิมเบอร์รี่ไมเนอร์ก็ได้ออกมาเตือนด้วยว่าอันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากเหล่าบรรดาไวรัสโบราณแล้ว ยังมีของเสียที่ถูกฝังไว้จากการขุดโลหะหนัก และทิ้งสารเคมีในอดีต เช่นสาร DDT ยาฆ่าแมลง หรือแม้กระทั่งสารกัมมันตรังสีต่างๆ ที่ถูกทิ้งในอาร์กติก โดยรัสเซียและสหรัฐที่ประเทศเหล่านี้ได้มีการทดสอบนิวเคลียร์ตั้งแต่ปี 1950 เป็นต้นมาแล้ว และนักวิทยาศาสตร์จากนาซารายนี้นะครับก็ยังบอกให้เราอุ่นใจอีกว่าการติดเชื้อโดยตรงของมนุษย์จากเชื้อโบราณที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากชั้นเพอร์มาฟรอสต์เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ในปัจจุบัน แต่เขาก็กังวลสิ่งที่เรียกว่าจุลินทรีย์เมทูเซลาเขาอธิบายไว้ว่ามันก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถนำพลวัตของระบบนิเวศโบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้ว หวนกลับคืนสู่อาร์กติกในปัจจุบัน โดยไม่สามารถคาดเดาผลลัพธ์ที่ตามมาได้เลย และเขาบอกว่าสิ่งที่ควรทำในตอนนี้เนี่ยก็คือพยายามหยุดการละลายและวิกฤตโลกร้อน และกักขังภัยอันตรายเหล่านี้เอาไว้ในชั้นดินเยือกแข็งตลอดไป จึงจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด แต่ก็รู้ๆกันอยู่เนาะมันเป็นเรื่องยากใช่ไหมล่ะ และรู้ไหมครับ เคยมีเหตุการณ์ตัวอย่างมาแล้วนะในปี 2016 คลื่นความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยเข้าไปละลายน้ำแข็งไซบีเรีย จนทำให้กวางเรนเดียร์ในแถบนั้นเนี่ยได้สัมผัสกับเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าแอนแทรกซ์จนตายไปร่วมๆ 2,000 ตัวเลยทีเดียว แล้วจากนั้นมันก็ทำให้มนุษย์หลายสิบคนติดเชื้อด้วย สิ่งนี้จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญกังวลว่าโลกที่กำลังร้อนขึ้นในตอนนี้เนี่ยถ้ามีภัยจากเพอร์มาฟรอสต์ที่หลุดออกมาและภูมิคุ้มกันของมนุษย์ไม่สามารถต้านทานได้แล้วก็ ใช่แล้วล่ะครับ นั่นจึงเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์จึงต้องเร่งหาคำตอบเอาไว้ก่อน เพราะตอนนี้นะครับพวกเขายังไม่สามารถทราบเลยว่ามันสามารถแพร่เชื้อและอยู่ได้นานแค่ไหนในเซลล์สัตว์ใหญ่หรือมนุษย์ และจะส่งผลยังไงด้วย และที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องหรือสนใจเกี่ยวกับไวรัสธารน้ำแข็งมากนัก แต่ความเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศของโลกทำให้การศึกษาไวรัสที่ถูกแช่อยู่ในน้ำแข็งเนี่ยมีความสำคัญและเป็นที่จับตามองของสาธารณชนมากขึ้น จากข้อมูลทั้งหมดก็แสดงให้เห็นว่า ยังคงมีไวรัสอีกหลายชนิดในชั้นดินเยือกแข็งที่ยังไม่ตาย และกำลังรอวันฟื้นคืนชีพเพื่อออกมาสร้างหายนะกับโลกมนุษย์ แล้วเวลานั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความเห็นยังไงหรือมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์กันด้านล่างได้เนาะ เพราะจริงๆเชื้อไวรัสโบราณพวกนี้เนี่ยนะครับก็มีข่าวมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าใดๆเลย ซึ่งพี่ก็เชื่อว่านักวิทยาศาสตร์ไม่กล้าเอาไวรัสโบราณไปใส่ในเซลล์ของสัตว์ใหญ่ เพราะกลัวมันจะกลายพันธุ์และไม่สามารถยับยั้งมันได้ จนเกิดเหตุการณ์ที่มันแพร่กระจายไปทั่วโลกแบบในหนังขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบและอยากติดตามเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่กันได้ ส่วนคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไร ผมเองยังบอกไม่ได้เนาะ แล้วพบกันใหม่ ส่วนตอนนี้ผมขอตัวไปกินน้ำแข็งใสก่อน บ๊ายบายครับ